มันไม่ทันแล้วเพราะว่านัดคลินิกไว้ก็บ่าย 3กว่าจะเสร็จเนี่ยเพิ่งเสร็จเนี่ยก็เลยคิดว่าเอองั้นไปคาเฟ่พามันไปคาเฟ่แล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวกับน้องด้วย
แล้วก็เอาคาเฟ่เอาพะโล้ไปกินข้าวด้วยเหรอ
เอาพะโล้ไปด้วยน่ะเหรอ
ใช่กูวางก่อนเดี๋ยวดราม่ากูขับรถคุยโทรศัพท์อีก ไป
ไม่ก็วางไว้เฉยๆก็ได้
ก็พาไปด้วย พาไปด้วยแล้ว ก็เดี๋ยวเสร็จกี่โมงอ่ะเสร็จงานกี่โมงคาเฟ่มาพาสัตว์เข้าไปได้ไง
เสร็จสองทุ่ ม เสร็จสองทุ่มเสร็จสองทุ่ม
อุ้ยแป๊บเดียว ไปทำงานที่ไหนอ่ะ
แถว แถวอะไร อะ แถวมีนบุรีอ่ะ
ก็ไม่ไกลปะ
จบ
เออยังไง อ่ะกินข้าวใดๆคืนนี้หิว
น้องเสร็จแล้วก็มาเจอกันดิ
ได้ก็เสร็จตอนไหนก็ทักมาเดี๋ยวนี้พาพะโลไปกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวไปกับหน่วยไงแล้วเดี๋ยวให้หน่วยพารถกลับบ้านก็ได้ รถมันติดอ่ะเอออย่าว่าอะไรกันเถอะนะรถมันติด
ใช่ใช่ ใช่ใช่ เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
หรือว่าไปกินที่ห้องก็ได้ไปสั่งอะไรกินที่ห้องก็ได้ได้นั่งคุยดูหนังใดๆแต่ไม่ดึกเด้อพรุ่งนี้งานถ่ายศึกสองราศีเช้า
ได้ค่ะคุณน้อง
โอเคถ้างั้นเสร็จงานแล้วบอกนะ ข
ได้
อไปทำภารกิจคุณแม่ลูกหนึ่งก่อน แม่เลี้ยงเดี่ยว
ก็เดี่ยว ใส่เดี่ยวได้หมด
โอเค <laughs> เจอกัน
เออ
นี่
เออบาย
นี่ต้องวางนี่ต้องเป็นคนวางใช่ไหมเนี่ยเพราะว่า มันเป็นอันนี้ใช่ปะ
ได้
เออแป๊บนึ
ทำได้แล้วค่อยทำไม่เป็นไรรอได้
งเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวขอ โอเคโอเค
ออมอยู่ไหนเขาถามออมอยู่ไหน
ไปคืออ้อม
โอเคไปแล้วบ๊ายบาย เจอกันคืนนี้
เออ จ้ะ
ตั้งใจทำงานเด้อ
แน่นอนอยู่
ทั้งสองคน
ผม
อยากเก่งต้องแกร่งต้อง
อะไรเขา สิง